สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ครับ อันนี้มาทำอะไรกันนี่ สเกมมาทำอะไรนี่ ป้าดูสะพายกระเป๋ามา ไหนดูดิกระเป๋ามีอะไรมานี่ เร็ว เอ็งจะหัวเราะทำไม
สมบัติเยอะ
เป๋าเงินล้านนั่นเนี่ย โอ้ มาทำอะไรกันนี่ มาซื้อเครื่องตัดหญ้า โอ้ มาจาก ขุขันนะครับ เด็กขุขันมาเยือน สุรินทร์ครับ FC นะครับ โอ้ใช่มันทำไมยางเก่านะ นี่ พ่อไม่ขึ้นฝั่งนู้นล่ะ เปิดประตูอย่างนี้ก็ได้พ่อ นี่ครับ เตรียมส่งครับส่ง เสี่ยเกมครับ เด้อ นี่เราจะส่งรถนะครับ ตัวลูกไปแล้วพ่อไม่ได้บอกกล่าวเลยไปแบบกระทันหันมากเลย ไปเด้อคำคูณคำคูณเด้อ ม้าขาว สวยงามครับ แขวนตรงนั้นแหละพ่อนั่นแหละ แขวนอีกรอบหนึ่งก็ได้ มันเป็นกล้อง กระโดดตะเด้ง เบะเตรพอง ไว้ตรงนี้ก็ได้มั้งพ่อเนาะเดี๋ยวมันหล่น ไว้ข้างล่างก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอาพ่อจับใส่ตรงพระนะ ใส่ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรดอก ไปคำคูณเนอะ นี่ครับ นี่ก็ถอดลำโพง ออก นี่ครับ อ้าวเอาไปไหน เอ็งให้เจเองอะยก นี่เอ็งไม่ต้องยกให้เจเองอะยกนะ
เออพูดมากยกหน่อยเร็ว
<laughs> แทนที่เอ็งจะยกข้างหนอดูเข็นมาทางนี้
เป็นงานเลย
ให้เกมอะมันยกมันสูง ตรงนี้แหละยกใส่พริกใส่ตรงนี้เลยอ่ะรุ่นตนาตีโต ก็หายเองนี่เลอะ
ไปขึ้นไหมเร็ว
จะขึ้นทำไมก็จับโยนไปวะ
มันโยนไม่ได้มาช่วยหน่อย เร็ววะ
ตัวใหญ่แต่ใจน้อยพวกเองดูอ่ะอู้สองคนไหม พี่ยกคนเดียวก็ไหวอะไรเอ้ย
ไม่ได้หรอก
ไอเราก็จะทำให้ดูเดี๋ยวมันก็บอกว่า
ไอ้โจดูอันนั้นเอา
มันจะได้ยืนดูอะไรประมาณเนี้ยเอ้ยไปทำดอก
เดี๋ยวก่อนไอ้
อยู่แต่เลย
ไฟโอ้สู้ไปเจอเลย
เอายกคนเดียว ยกคนเดียวเลย
แต่เอียว
อะไร
เอาน้ำใส่หน่อย
เก็บไว้นั่นเลยให้ร้านเขาปะอ
ไม่ได้ปักหรอก
พอดีเลยถ่วงหลังพอดีเลย เอาอะไรอีกนั่น แถมอะไรอีก
มันเครื่อง
โอ้ ให้อะไรเยอะแท้ โอ้ดูอะน้ำมันเครื่อง อันนี้กรองเครื่องอีก
อ่านว่า
เชล40 15เคซีบัตไทยแลนด์ เกม ช่องวันไม่ต้องเอาออกเด้อไปงั้นแหละ อะไรอีก
รออากาศ
วู้ หนอ รถพี่ซื้อ ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
ไม่ให้หรอก
ว้า โอ้มีพลังเพื่อนด้วยนี่เอามานานแล้วนะเนี่ย
พี่เอาให้แล้วเหรอ
ตัวเนี้ย
อันอื่นมันเสีย อันอื่นเสียหมดเลย
อันอื่นลอกหมดแล้วแต่ก่อนมีเต็มกระจก
มันเสียมันซีดว่ะ
เอาถ่ายรูปส่งรถส่งงานยังนี่ เสี่ยบอยครับเสี่ยบอยจะร้องไห้ เสี่ยบอยจะร้องไห้แล้วครับ โอ้โหโอ้โห ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง เอาขี่คอมาขี่คอลุงมา
ดูพุงหน่อยดูพุงหน่อยดิ พุงใหญ่ไหมไหนพุงใหญ่ไหม พุงใหญ่ไหม
สวิกวออยู่ตรงไหนวะ มันมีอยู่อันหนึ่งนะ เพราะว่าวอตัวนี้มันเป็นเหมือนวอผมเลยเดี๋ยวลองดูมันจะดังเลยนะตรงนี้หรือเปล่า อ๋อมันค่อยๆขึ้น ใช่ไหมถ้าสวิตช์แรกอะ แต่สวิตช์สองนี่ ดึงเลย นี่แหละมันค่อยคางขึ้นค่อยๆค่อยๆค่อยๆ นี่แหละสวิตช์สองสวิตช์ ตัวเดียวกันกับของอยู่รถ อันนี้มันแค่ตัวเดียวอะถ้าเจอ ฮะ เอ้ยไม่ไอ้บ้านี่ เอามาวะ15,000เอามาวะเอาวะ เอาไหมล่ะ ฮะ โบตัวเดียวแล้ว เอามาวะ เอ็งไม่ต้องดีดล็อกลูกเด้อมันไม่มีลูกแล้ว นี่ก็เสี่ยบอยก็จะบอกวิธีการขับหกล้อว่าขับยังไงนะครับ เพราะว่าเสี่ยเกมไม่เคยขับหกล้อ แบบธรรมดาใช่ไหม เคยแต่ขับแต่คอมมันเร็ว สวิกวอลอยู่ตรงนั้นเห็นไหม ตรงอัน
ใครจะเห็น
ที่สองน่ะตรงใต้พวงมาลัย
นะ
เออ
อันนั้นเหรอ
ได้ต้องเสี่ยบอยจับ ดีเลย
เอ้ แน่
อันนี้เรา เขาไม่เอา
โอ้ข้างหลังมันขาดอยู่
เอ้ยเขาไม่เอาบอยนี่เอาไหมนี่
เอา
อันนี้เอาลงรถไหม
เออ
อุ้ยของเทด้วยนะ
เอออะไรก็จะเอาหมด
โอ้ไม่เอาก็ได้ดอกซื้อใหม่ก็ได้ดอก แคปเลต สวยมากเลยตัวเนี้ย แท้นะเนี่ย นานแล้วนะเนี่ยตัวเลตตัวเนี้ย เซบอยสั่งมานานแล้ว เจ๊ขับกลับเลยเอา ลองขึ้นไปขับดูดิ เดี๋ยว ดูอะผมสั้นนี่คล้ายๆเจ๊จ๋าเลยนะถ้าเจ๊จ๋าตัดผมสั้นนี่เหมือนคล้ายๆกันเลย ตัวเล็กเหมือนกันเลยเอายืนเทียบกันดิ นี่ยืนเทียบกันดูดิ จ๋าลองยืนเทียบดูดิใครสูงกว่ากันเอา เปิดเมสด้วยจะยิ้มในเมสทำไมโต ใส่เมสแล้วก็ยิ้มโอ้เลอะ
บังคับทำไมล่ะ
เอา หนึ่งสอง ถ่ายหน้ารถถ่ายหน้ารถ เออคล้ายๆกันเลยไหม หนึ่งสอง ไอ้นี่ด้วยอะไรฮันฮันอ่ะ ดู หนึ่งสอง ตะบอยปิดประตูก่อนนี้เออปิดประตูเออ หนึ่งสอง โอเค เอาไม่ถ่ายรูปทั้งหมดบ่เสี่ยบอยถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปรับรถไหม แต่ไม่ต้องรับเงินนะเงินเข้าบัญชีแล้วมาตะเกมถ่ายรูป ถ่ายทั้งหมดเลยมานู่นไอ้สองตัวนั้นไม่ต้องถ่ายหรอกใจจ๋ายืน ไป หนึ่งสอง อีกรูป หนึ่ง สอง พี่ เราไม่ต้องรับเพราะว่าเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยครับ
เหลือแต่เงินเกมแล้วทีนี้
เหลือแต่เงินเกม ว่าแล้วกระเป๋านี้ต้องกระเป๋าเงิน ไม่งั้น
เก่งมากเลยเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ รอ ตอนต่อไปแล้วกันเดี๋ยวตอนส่งเดี๋ยวจะถ่ายอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ เตรียม เดินทางกลับบ้านแล้วครับ โอ้เตรียมส่งงานครับ เสี่ยบอยใจละลายแล้วเสี่ยบอย ดูอะดูเสี่ยบอยครับดูเสี่ยบอยทำอะไรเด่น ปองต้องอยู่ฝั่งขวาจะสวยกว่า ไปแล้ว ดึงหมอให้หน่อย ไม่ใช่ เดินทางปลอดภัยครับ โอ้ ไล่ขมเอาออกครับ ไปแล้ว
โอ้